รู้ข้อนี้นะคะไตคนไข้ดีขึ้นแน่นอนค่ะวันนี้มาคุยกันเรื่องผลไม้นะคะทุกคนนะคะส่วนใหญ่คนไข้ก็จะถามว่าเอ๊ะกินผลไม้อะไรได้นะคะดูแบบนี้นะถ้าเป็นโรคไตระยะ1ระยะ2ระยะ 3A เนี่ยนะคะผลไม้เนี่ยคุณทานได้หลากหลายนะคะแต่ว่าอย่าทานเยอะนะคะทานวันละ2จานนะคะ วันละ2จานเล็กๆแบบนี้นะคะแล้วก็เป็นผลไม้ที่ไม่หวานมากเงาะฝรั่งชมพู่สับปะรดแตงโมกล้วยส้มคุณทานได้นะคะวันละ2มื้อ2เวลาแต่พอคุณเป็นโรคไตระยะ 3B ระยะ4ระยะ5เนี่ยต้องมาดูชนิดผลไม้กันนะคะถ้าค่าโพแทสเซียมของคุณไม่เกิน5เนี่ยคุณสามารถทานถ้าเป็นสับปะรดนะคะประมาณ 5-6 ชิ้นคำนะคะก็จะประมาณจานเล็กๆนะคะถ้าเป็นแอปเปิลผลใหญ่แบบนี้ครึ่งผลนะคะถ้าเป็นมังคุดแบบนี้นะคะก็ประมาณมื้อละ2ผลนะคะวันหนึ่งก็ประมาณ 4-5 ผลถ้าผลเล็กๆแบบนี้นะคะถ้าเป็นเงาะนะคะก็ประมาณมื้อละ 2-3 ผลใหญ่ๆนะคะ ทานได้วันละ2มื้อถ้าเป็นชมพู่ก็ วันละ4ลูกไม่เกินนี้นี่คือการเลือกทานส่วนผลไม้ที่โพแทสเซียมสูงๆนะคะอย่างพวกมะพร้าวนะคะมะเฟืองนะคะกล้วยนะคะหรือแม้แต่ทุเรียนแบบนี้นะคะก็ต้องระวังด้วยนะคะเพราะว่าโพแทสเซียมนี่มีผลต่อภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะนะคะการเลือกกินผลไม้เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องเล่นๆอีกต่อไปแล้วนะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะใครอยากได้อาหารฟื้นฟูไตนะคะโดยอาจารย์เปิ้ลนะคะคุณก็สามารถสอบถามมาที่แอดมินได้เลยนะคะเพราะว่ารายเดือน3มื้อหรือ2มื้อแบบนี้นะคะได้รับคำปรึกษาแนะนำจากอาจารย์เปิ้ลฟรีด้วยเพื่อที่เราจะได้ไปฟื้นฟูไตควบคู่กับการรักษาของแพทย์นะคะอย่าลืมนะไปเป็นหมอรักษาตัวเองบ้านเป็นโรงพยาบาลที่ดีที่สุดอาหารของคุณก็เป็นยาด้วยลาทุกคนไปก่อนแต่ต้องไม่ลืมนะคะกินอาหารเป็นยาดีกว่ากินยาเป็นอาหารนะคะทุกคนผลไม้นี่ก็ต้องเลือกด้วยนะคะ